สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้นะเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต หรืออะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียด ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก เพราะสุดท้ายแล้วดวงดีไม่ดี มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ8เหรียญ6ดาบนะคะ ไพ่เวิลด์4ดาบ9ถ้วยนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ ค่อนข้างดีมากๆ10ไม้เท้า เป็นไพ่ High Priestess Moon นะคะ10ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย3เหรียญนะคะ เป็นราศีนะที่จะมีเงินเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะคะ จะสมหวังเรื่องเงินนะหรือตัวคุณจะหาเงินได้เก่งนะคะ หาเงินได้มากขึ้น จากการใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็ได้จากความขยันนะความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณด้วยนะคะ หาเงินเก่งทำงานเก่งนะก็จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะหรือใครที่กำลังวางแผนนะคะในเรื่องของการลงทุนนำเงินไปลงทุนในสิ่งต่างๆนะก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องวางแผนให้ดีคิดให้รอบคอบนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจก็อาจจะไปปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์นะก็สามารถช่วยได้นะคะ ก็เป็นดวงของการได้รับนะคะผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณกำลังทุ่มเททำนะกำลังเพียรพยายามด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ก็จะได้รับผลสำเร็จนะได้รับรางวัลชีวิต ได้รับรางวัลของความขยันนะคะ มันอาจจะเหนื่อยขึ้นนะคะ เพราะว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องคิดต้องจัดการ แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีที่จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณมันกำลังเติบโตขึ้น มันกำลังจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ทำนะชีวิตมันกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีภาระหน้าที่นะความรับผิดชอบมากมายเลยทีเดียว แต่ทำงานอะไรมันก็เหนื่อยด้วยกันหมดนะคะนะทำงานที่นี่ก็เหนื่อยนะลาออกไปทำงานที่ใหม่มันก็เหนื่อยอยู่ดีนะคะ เหนื่อยในตอนที่เรายังมีเรี่ยวแรงนะก็ทำไปเถอะนะคะนะถ้าเป็นเหนื่อยตอนที่อายุเยอะแล้วนะคะ หรือเราอาจจะมีปัญหานะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะมันก็อาจจะลำบากนะคะเนี่ยตอนนี้ในเมื่อทุกอย่างมันดูลงตัวมันดู support นะเราก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ก็จะทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ แต่ว่าโชคชะตามันก็ส่วนหนึ่งแหละนะมันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะที่ต้องขยันนะคะ ความขยันนะแม้ว่าอาจจะไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยเป็นเศรษฐีในพริบตา อาจจะต้องใช้ระยะเวลาแต่อย่างน้อยนะชีวิตของเราไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลานะที่อะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันกำลังคลี่คลายนะไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือคุณสามารถปล่อยวางในบางปัญหาในบางเรื่องราวได้นะบางทีปัญหามันก็อาจจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่มุมมองความคิดของเรามากกว่า บางทีแค่เรามีทัศนคติที่ดีกับปัญหานั้น ก็จะทำให้เราไม่ทุกข์แล้วก็ไม่กดดันด้วยนะคะ มันอยู่ที่มุมมองของการปล่อยวางในแต่ละปัญหามากกว่านะแต่โดยรวมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเคลียร์สิ่งที่มันไม่ดีออกไปได้ อะไรที่มันติดขัดมันก็ดูราบรื่นขึ้น หรือปัญหาที่มันคาราคาซังหาทางแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็จะได้ข้อสรุปนะคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาไขปัญหานะให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ เหมือนคุณสามารถก้าวข้ามนะคะ ความยากลำบากชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ แล้วคนก็จะได้เจอจังหวะชีวิตที่ดีนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ จังหวะชีวิตของแต่ละคนเนี่ย มันมีจริงๆนะคะ มันเกิดขึ้นจริงๆ ดังนั้นนะเวลาที่เรารู้สึกหมดหนทาง ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ไม่มีใครจะดวงดีดวงตกไปตลอดนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกแย่โชคร้ายชีวิตตกต่ำนะก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งแหละนะที่คุณต้องผ่านไปให้ได้ แล้วคุณก็จะได้พบสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็น ดวงชะตาที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะคะใครที่มีแผนเดินทางช่วงนี้นะก็จะประสบความสำเร็จบางคนเดินทางไปติดต่อเจรจาไปดีลงานไปเสนองานไปพบลูกค้าใดๆก็สามารถที่จะปิดการขายได้นะคะนะได้ยอดตามเป้านะได้เงินได้ลูกค้ากลับมามากมายเลยทีเดียวโชคลาภที่มาจากการเดินทางหรือไม่บางท่านอาจจะไปเรียนต่อก็ได้นะคะไปเรียนต่อต่างประเทศนะสามารถสอบชิงทุนไปเรียนได้หรือบางท่านอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะได้ไปเปิดโลกใบใหม่นะสำหรับชีวิตคุณบางทีแค่เราเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันแปลกใหม่หรือเป็นที่เป็นสังคมใหม่ๆชีวิตของคุณมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะนะก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากด้วยแต่มันก็อยู่ที่สังคมที่เราอยู่นะคะถ้าเราเลือกอยู่ในสังคมที่ดีชีวิตก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ถ้าเราเลือกอยู่ในสังคมที่มันเต็มไปด้วย ความขัดแย้งนะคะหรือเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆเหมือนถ้าสิ่งแวดล้อมมันก็จะบังคับให้เราทำสิ่งไม่ดีก็ได้นะคะดังนั้นนะเราก็ควรเอาตัวเองมาอยู่ในที่หรืออยู่ในสังคมที่ดีจะดีกว่านะถ้าเราอยู่ในที่ที่มัน ในที่ที่มันเหมาะกับเรานะคะก็จะส่งเสริมนะทำให้ดวงชะตาของเรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินเสน่ห์ในการพูดในการสื่อสารในการเจรจาเหมือนเราพูดอะไรออกไปนะคะก็มีคนเชื่อถือมีคนยอมรับในคำพูดนะคะในคำเจรจาของเรานะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดีไว้นะคะหลีกเลี่ยงการพูดโกหกการพูดให้ร้ายคนอื่นเพราะว่าอาจจะทำให้มีปัญหาตามมาทำให้เราเดือดร้อนได้นะต้องระมัดระวังด้วยหรือนะคะหาก มีคนพูดไม่ดีกับเรานะเราก็อย่าเพิ่งไปตอบโต้บางทีเราอาจจะต้องใช้ความนิ่งนะคะใช้สตินะในการนำพาเพราะว่าถ้าเรายิ่งไปตอบโต้ยิ่งเถียงสถานการณ์มันก็อาจจะดูเลวร้ายไปกว่าเดิมก็ได้นะมีไพ่มูลด้วยนะคะในบางสถานการณ์ที่มันอาจจะดูขัดใจเราบางทีเราก็ต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะก็บางครั้งก็ต้อง no สน no care บ้างอะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตทั้งหลายนะคะอาจจะเป็นคนที่คิดไม่ดีกับเรานะหรือเป็นสังคมที่มีแต่คนคิดลบๆนะคะคือเราไม่ต้องไปสนใจนะเราจงมุ่งมั่นกับเป้าหมายของเราทำสิ่งที่เรา ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จจะดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตานะที่จะได้รับความรักได้รับกำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะ พวกเขาเหล่านั้นก็จะคอยให้กำลังใจคอยส่งเสริมนะคอยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณมากมาย ใครที่ดีกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่นะผู้มีพระคุณทั้งหลายนะคะนะเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะการทำดีต่อพ่อแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณทุกๆท่านก็จะนำพาให้คุณได้เจอสิ่งดีๆนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะก็เหมือนมีพลังวิเศษมีพลังลึกลับที่คอยช่วยเหลือนะคอยนำพาให้คุณผ่านพ้นได้ในทุกครั้งไปอาจจะด้วยพลังแห่งความดีที่คุณได้กระทำมานั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่มีโอกาสได้ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือนะคะการทำงานจากเดิมที่ทำงานแบบคนเดียวนะคะทำงานหน้าเดียวอาจจะต้องทำงานแบบหลายคนนะคะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือคุณอาจจะต้องไปประสานงานแผนกนั้นแผนกนี้นะคะอาจจะต้องมีการพูดคุยพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นแต่มันจะส่งผลดีมากๆในเรื่องของหน้าที่การทำงานของคุณนะคะก็จะเหมือนมี connection ดีๆต่อกันเราอาจจะได้ความคิดดีๆได้ไอเดียดีๆในขณะที่เราได้พบปะได้พูดคุยก็ได้นะคะก็เหมือนได้ทำงานกับคนเก่งคนที่มีความสามารถที่อาจจะนำพาโอกาสดีๆนำพาความคิดหรือเราอาจจะได้รับเหมือนเป็นแรงบันดาลใจดีๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะก็เป็นราศีนะที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะความขยันหมั่นเพียรนะที่จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมันกำลังจะหลุดพ้นไปแล้วนะสามารถก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆในชีวิตไปได้นะคะการเดินทางนะที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะโชคลาภที่มันมาจากการเดินทางหรือโชคลาภที่มันมาจากความขยันนะขันแข็งของตัวเราด้วยนะคะคุณจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นอาจจะด้วยได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้มีโอกาสที่คุณจะทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้มันสำเร็จให้มันเป็นจริงได้นะคะเป็นเดือนที่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำต้องจัดการแต่ก็ ขอให้อดทนเข้าไว้นะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะดังที่ใจคุณปรารถนา มีครอบครัว มีคนรอบข้างที่คอย support คอยดูแลคุณมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะนะใครที่ดีกับเราเราก็ควรทำความดีตอบแทนกลับไป แล้วก็การรวมกลุ่มนะการเข้าสังคม การพบปะผู้คนมากมาย ก็จะนำพาโอกาสดีๆ อาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรามากขึ้นก็ได้นะคะบางทีการที่เราได้คุยกับคนเก่ง คนที่มีพลังบวกนะคนที่มีความคิดที่ดีนะคะ ก็อาจจะเหมือนทำให้เราปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆด้วยนะคะเป็นดวงชะตาที่อาจจะได้เจอเพื่อนที่ดี เจอมิตรภาพดีๆ หรือได้อยู่กับคนที่มีพลังบวกที่ดีด้วยนะคะ ก็เหมือนเป็น สิ่งดีๆนะคะที่จะ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วย ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ